<laughs> ฝันดีอยู่งวดนี้
งวดงวดที่แล้วเข้าไหม
เข้า
เหรอพอผมไม่ตามไม่เข้าเลยนะพี่ฟ้า <laughs>
ถามว่าเข้านะเข้าทุกงวดนะ
เออ
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ช่องร้อยทรัพย์นำโชค วันนี้แอดมินมาที่บ้านขยองตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ มาร่วมพิธีขึ้นบ้าน แม่ชบาแก้วแม่เลี้ยงเดี่ยว พอดี แอดมินได้พบกับพี่ฟ้าคนฝันแม่น แอดมินเลยมาตามติดเพื่อจะขอแนวทางจากพี่ฟ้า ในความฝันงวดที่แล้วทราบข่าวว่าพี่ฟ้าฝันสามตัวแตกสามเก้าห้า งวดนี้แอดมินจึงมาตามความฝันตามตัวเลขกับพี่ฟ้า เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาก ท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน ร้อยทรัพย์นำโชคในการทำงานต่อไป ไป ไปพบกับพี่ฟ้ากันได้เลยครับ
พี่นิวสุรินทร์นะครับมาสวยงานสวยการกันเนาะพี่ฟ้า ก็คือสิจำกันได้นะครับท่านผู้ชมนะครับลงแน่บ่ลงแน่เพราะว่าอยู่ห่างกันซะเหลือเกิน นะครับก็ถือโอกาสนะครับสวัสดีครับพี่ฟ้าครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้า
อ๋อนะครับ
ฟ้าคนฝันแม่นเนาะ
อืมเป็นยังไงเป็นยังไงมั่ง
<laughs> ฝันดีอยู่งวดนี้
งวดงวดที่แล้วเข้าไหม
เข้า
เหรอพอผมไม่ตามไม่เข้าเลยนะพี่ฟ้า <laughs>
ถามว่าเข้านะเข้าทุกงวดนะ
เออ
เออ
อื
แต่ว่าเราเน้นไม่ถูกตัว
ม อ๋อฝันไม่เข้า
ถามมาเลขงวดที่แล้วก็เข้า
งวดที่แล้วพี่ฟ้าได้ตัวไหนเนาะ
งวดที่แล้วได้ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม อ่ะมันก็สามตัวนี่
แต่สามตัวตรงๆไง
โอ
งวด้ก่อนศูนย์เก้า
งวดก่อนศูนย์เก้า โอ้ผมไม่ตามไม่ได้ตามพี่ฟ้ากี่งวดแล้วเนี่ย
หลายงวดแล้วเนาะไม่
โอ
ห้ลายเดือนเนาะหลายเดือน
ได้ตามอ่ะ
อ่า
แล้ว
ก็เข้ามาสองงวดติดแล้วนี่
ใช่
อ๋อก็หลักๆพี่ฟ้าอยู่ช่องของ เอ่อความเชื่อ
ช่องความเชื่ออันนั้นคืออยู่ประจำเลย
อืม
คือว่าใครจะไปดูต้องไปดูช่อง ประจำ
ครับ
ใช่
เพราะว่าพวกผมก็โชว์ไปโชว์มา
ใช่อันนี้คือบังเอิญมาเจอกันพอดี
อ่า ครับ ก็หลัก
เอฟซี ก็จะถามอีกว่าอ้าวทำไมอยู่ช่องนั้นช่องนี้ อันนี้บังเอิญมาเจอกัน
ๆครับอืม ม
<laughs> เขาก็เลยขอถ่ายเอาเราก็ให้ไม่หวง
ครับอืม
ครับ
ไม่เคยกัก
ครับ
อืม
ก็หลักๆก็ เอ่อท่านใดที่จะติดตามพี่ฟ้าก็ช่องความเชื่อ
ใช่จ้า
เอ่อจะลงทุกงวด ครับ
เข้าทุกงวดอันนั้นนะไปดูทุกงวด
ไอ้นั้นลงลงประจำเนาะ
ใช่
ก็ฝาก เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี เราไปถ้าอยากตามพี่ฟ้า
จ้า
ครับความเชื่อ ส่วนบุคคลไม่ไม่ไม่เกี่ยวตอนนั้น <laughs> ครับก็
<laughs>
งวดสองงวดที่ไม่ได้เจอ ศูนย์เก้ากับ เมื่องวดที่แล้วสามเก้าห้า
ใช่
อ๋อ
ห้าเก้าสาม
อ๋อห้า
ห้าเก้าสาม
อ้าวว่าผิดห้าเก้าสาม
แต่หวยมันออกอะไรนะห้า
สามเก้าห้า
สามเก้าห้าเออ
สามเก้าห้าอ๋อถูกโต๊ด่
เออใช
อื
เข้าโต๊ด
ม มางวดนี้ฝันหรือยังครับวันที่หนึ่ง
ฝันแล้วจ้า
ครับผม
ฝันคืนวันพระวันพระใหญ่ด้วยนะ
อ๋อเมื่อ
เออ
ก็เมื่อคืนดิวันพระใหญ่
ใช่
อ๋อวันมาฆะนี่นะ
ใช่ฝันวันพระใหญ่เลยแหละ
อ๋อครับ ครับ
พี่ฟ้าฝันว่า มีพระธุดงค์อ่ะ
ครับ
ท่านเดิน คือว่าท่านเดินบิณฑบาตเนาะ
ครับ
เออแล้วพี่ฟ้าเห็นพี่ฟ้าก็นิมนต์ท่านเข้ามา
ครับ
บอกหลวงพ่อ เข้ามาหน่อยหนูจะใส่บาตรแล้วก็ว่าอย่างนี้นะ
อืม
เออแกก็เดินเข้ามานะ
ครับ ครับ
เออแกเดินเข้ามาหาแกก็เห็นมอไซค์พี่ฟ้าน่ะจอดอยู่
ครับ
แกก็มาเคาะที่ป้ายเนี่ย อีคันนี้เนี่ยให้โชคนะนี่เขาว่าอย่างนี้
อื
อืม
ม
ชี้ไปที่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม
ทะเบียนรถมอไซค์พี่ฟ้ามันหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
ใช่คันนี้อย่าได้ ไปเหยียบงู หรือว่าฝันยางรั่ว ไงก็เข้า
อื
ฟันธงเลยจริงๆถ้าฝันนะ
มถ้าถ้าฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นี่
ใช่
มาแน่นอน
ไงก็เข้า
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
ถ้าไม่ออกหนึ่งเก้าก็ต้องออกเก้าศูนย์
อื
เออ
ม
บางทีเขาก็ออกตรงเลยสามตัวเลย
อืมครับ
แล้วอีนี้พอหลวงพ่อท่านมา เราก็ใส่บาตรเสร็จ
ครับ
ใส่บาตรเสร็จท่านจะไปเนาะ
ครับ
ท่านก็มาเคาะที่ทะเบียนรถอีกนะ
อื
อืม
แกเคาะสามที
ม อืม
เนี่ยคันเนี้ย มีโชคนะเขาว่าอย่างนี้
ครับ
เออ แล้วท่านก็เดินไป
อืม อืม
อย่างนี้เราจะตียังไงคะ
พระสงฆ์เป็นแปด
พระ เก้าป่ะ
เป็นแปดเป็นเก้า
เหรอ
พระพุทธรูปนี่เป็นเก้าพระสงฆ์เนี่ยเป็นแปด
แต่แต่ เหรอ
อืม
มันก็ต้องแปดหนึ่งเก้าหรือไม่ก็เก้าหนึ่งเก้าวะ
ครับ
เนาะ
แปดหนึ่งเก้าแปดเก้าศูนย์อะไรประมาณนั้น
ใช่
เพราะว่าทะเบียนรถมันหนึ่งเก้าศูนย์
ใช่
อืมถ้าเอาพระใส่ หรือ
พระ พระแต่แต่ พี่ฟ้าตีว่าพระมันก็เก้า
อืม
หนึ่งก็ทะเบียนรถไง
ครับ
อืม
หนึ่งเก้าหรือไม่ก็เก้าศูนย์เก้า
อืม
ไม่ก็แปดหนึ่งเก้า
ครับ
คือว่ามันตีได้หมดเนาะ
แปด เก้าศูนย์อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
แปดเก้าศูนย์ก็สวยนะ
ครับ
อืม
เออ มีกระดาษตะละเขียน
เพราะว่า เออ
เออเอาเขียน
เขียนใส่หน้าหน้าหน้าช่องเลย เพราะว่ากระดาษอยู่ในรถครับ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ครับก็เขียนตัวเลขใส่หน้าจอท่านผู้ชมก็แคปไปไปแคปเอาได้เนาะมีอะไร
จ้า อย่าลืมนะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกเลขตัวเดียวกันนะ
หนึ่งเก้า
เก้ากับหกมันตัวเดียวกันนะอย่า
เก้า
ครับอืมอันนี้ก็
ลืม อันนี้พี่ฟ้าเน้นให้เลย
กลับหัวกลับหางด้วย
ใช่
เออครับ
มันไม่แน่ของมันนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือแนวทาง
ไม่มีกระดาษ
ครับ
มันไม่มีอะไรเขียนให้
อืม มัน ไม่ได้เอามาเนาะนะครับก็เขียนใส่หน้าจอท่านผู้ชมก็
อืม
เห็นอยู่หรอกนะครับก็พี่ฟ้าก็จะบอกว่าทะเบียนรถตรงๆก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งเอ่อหนึ่งเก้าศูนย์
ได้ หนึ่งเก้าศูนย์
อืมทีนี้พี่ฟ้าบอกว่าเป็นพระ
แต่ พระ
อ่า
พระมันตีเป็นแปดก็ได้เป็นเก้าก็ได
อืม้ครับ
แต่ตีเก้าหนึ่งเก้าก็ได้
เก้าหนึ่งเก้า
หรือจะเป็นแปดหนึ่งเก้า
ครับ
หรือจะไม่ก็เก้าศูนย์เก้า
อืม
แปดศูนย์เก้า
ครับก็เอาประมาณนี้เนาะพี่ฟ้า
ใช่
มีมีอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่มีจ้าเท่านี้แหละจ้า
อ๋อเป็นความฝันล่าสุดเนาะ
ความฝันล่าสุดคืนวันพระเลย
วันพระ เออ ครับผมก็เมื่อคืนกลับมาก็มาเจอกันนะครับยังไงก็
ใช่ จ้า
<laughs> ขอบคุณเนาะนะครับอาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่ง
จ้า จ้า
นะครับของงวดวันที่หนึ่งมีนาเนาะพี่ฟ้าเนาะนะครับอืมก็ถ้าไม่มีอะไรก็ขอบคุณพี่ฟ้าอีกครับผมขอบคุณครับสวัสดี
จ้
ครับ
ครับ
าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
แอดมินร้อยทรัพย์นำโชค ขอขอบคุณพี่ฟ้าคนฝันแม่นที่มาให้แนวทางให้ตัวเลข เพื่อนำไปเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แอดมินร้อยทรัพย์นำโชคก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้กับ ท่านผู้ชมกับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินก็ขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งทั่วโลกาทั้งโลก ดลบันดาลให้ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยมีเงินมีทอง กันทุกทุกคน สาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ไม่สนับสนุนเล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ